อร่อยอ่ะ
น้ำมันนัวจริง
อืม
กรอบกรุบ
เพลินมาก
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเลย
อืม
เฮ้ยดีว่ะ ไม่พูดเล่นดีจริง
กินแล้วจำได้ต้องเป็นร้านเนี้ย
ๆนี่
ใช่ครับจริงจริง
เนี่ยถ้าเกิดจะถามเฮียว่าให้เลือกหนึ่งอย่างที่ชอบอะเฮียเลือกไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเพราะว่า
ถือว่าครบเครื่องนะฮะ
ที่มาแล้วครับ
อยู่กันแบบครอบครัวเนาะ อืมสาธุ
มาซ้ำแน่เอาจริง
นะฮะเออจริงๆเราควร
อืม
ต้องมาซ้ำ
ที่ไม่เกี่ยวรายการนะมากินเอง
นี่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ครั
ะ
ับอยู่กับรายการ
บ เริ่มเลย
อยู่กับรายการอะไรฮะ
Eat Around with Bryan
ใช่ Eat
ครับผม
นึกว่าเฮียจะพูดว่าผู้หญิงถึงผู้หญิง
Around เรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ
ผู้หญิงถึงผู้หญิงนี่คือต้องเกิดรู้ทันนะเกิดทันเนาะ
นะฮะ แก่มากนะ
เอาจริงๆละยินดีต้อนรับสู่ Eat Around with Bryan นะครับแขกรับเชิญของเรานะฮะคนแรกนะฮะ
ค่ะ NataliaPliacam ค่ะ Miss ACDC 2006 นะคะ แล้วก็ Drag Race Thailand คนแรกของประเทศไทยนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ 2566 แล้วก็ Universe is You 2024 ค่ะ
4 โมง
โห
หลังจากพาเฮียไปเยาวราชแล้วเนาะวันนี้ก็คือเปลี่ยนแนวเลยทีเดียว
เปลี่ยนแนวแต่เป็นแนวที่เรียกว่าถูกจริตคือถ้า คนจะรู้ว่านี่เป็นคนแบบว่านี้ ตำยำแซ่บปลาลงปลาร้า
คือไม่คือด้วยแบบว่าชาติพันธุ์ใบหน้าของเรานั้นจะดูว่ากินอาหารเหล่าเนาะ
ใช่
แต่ความจริงแล้วคือลิ้นของเรานั้นคือ
เหล่าเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นเหล่า
เหล่าไม่เหล่านะเฮียมีเส้นเล็กอ่ะ
เออ
เนาะเหตุผลที่รู้เพราะว่าคนนี้บอกนะฮะแนะนำตัวทีฮะ
ใช่
ก็แนะนำตัวโอ้โหมาเล่นใหญ่ขนาดนั้น
เอาเบาๆก็ได้
<laughs> เราต้องยังไงดีครับผม
เบาๆได้
Othanakrit เทพมงคลครับ top 8 MisterGlobalThailand 2025 ครับ
เย
เย้
เป็นคนต่ำ
แต่ต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่แบบว่าไปเป็นเนื้อคู่โอวันนั้นเนาะที่ใส่สีฟ้าเหมือนกันที่ตลาดน้อยเนาะ
ครับ
อืม
วันนี้กลับมาเขามีตำแหน่งเขาไม่ธรรมดาก็เลยแบบว่าพาโอมาที่นี่นะครับแล้วบอกว่าเนี่ย พ่อของหนูคือป้าเองบอกว่าเฮียเนี่ยนะชอบอาหารแซ่บๆมากวันนี้ก็เลย
ค่ะ
ใช
พาทั้ง่พ่อทั้งลูกเลยทีเดียว
ใช
นะค่รับก็มาที่ร้านนี้นะครับร้านชื่อว่านัวยำตำเลิศสาขา9ดอนเมืองเนาะ
ยำตำเลิศ สาขาเก้า
สาขา9
ก็คือมีแบบ
แล้ว 1 ถึง 8 1
เยอะแยะ
อ่ะเจ้าของร้านอยู่ข้างหลังสาขา8อยู่ที่
8
เชียงราย
และสาขา1 ถึง 7คือ
ไม่มี
เออ
เลิศปะล่ะ
เลิศ
เลิศปะล่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องของการตลาด marketing นะคะ
อ่า
แล้วเจ้าของร้านของเราคือใครรู้ไหมคุณน้อยโหน่งทีมสีเขียวทีม
อ่า
เออ
เชียร์ต้น The Restaurant War Thailand Season 2 เป็นแฟนคลับตานี่จ้ะ
เออ หรอ
โอ้
ใช่เป็นแฟนคลับตานี่จ้ะ
ไม่เสียเวลาเหรอคะหรือไง
<laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เป็นคนน่ารัก
เออ
ชอบบอกว่าต้าแว่นแฟนรักที่สุดอะไรเงี้ยก็เลย
อ่า
ได้เดี๋ยวน้อยโหน่งเดี๋ยวพามาวันนี้ก็แบบพามาแล้วเนาะเนาะ
เออ
ก็น้อยโหน่งก็คือจัดเต็มนะจ๊ะ
จะเต็ม
ก็คือที่เนี่ยนัวยำตำเลิศเป็นอาหารแนวอีสานแต่เจ้าของร้านเป็นคน
ใช่
เชียงราย
เชียงรายเป็นคนเหนืออู้เหนือได้กับเจ้า
อูแดงจ้า
โอ้ยอู้บ่ได้เจ้า
เฮ้ย
เขาเป็นลูกช้างเขาเป็นแบบจบมช
เป็นลูกช้าง
เหรออ๋อจบมชเหรอนี่เคยมีแฟนอยู่มชคณะวิจิตรศิลป์
อ่า
เนาะแล้วก็ทีนี้ก็เลยแบบเขาก็เลยแบบเออมาแต่ว่าทีเนี้ยความที่แบบน้อยโหน่งอ่ะเป็นคนเหนือ
ฮะ เออ
มันจะมีเมนูพิเศษที่มีทุกวันเสาร์ถามว่าทำไมวันอื่นไม่ดีเพราะไม่อื่นไม่ถูกต้องค่ะ
เออ ขี้เกียจ มีแค่นั้นค่ะ
วันอื่นที่เกียจอะไรไม่ทำก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวเชียงรายจ้ะ
ใช่ ขนมจีนน้ำเงี้ยวเชียงรา
น้ำเงี้ยวเชียงราย
อ่าฮะ
ยเขาบอกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวเชียงรายเนี่ยก็จะต่างจากที่อื่นตรงที่ว่ามันจะเข้มข้นมากกว่า
อืม
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวให้เฮียชิมทางโน้นแบบที่
คู่กันดีกว่า
ได้
เนี่ยดูดิเขาเอาใจเฮียปะเขาแยกเส้นมาให้
ถูกต้อง
ฝั่งของฉันก็คือ
รวมไปเลย
เออโฮะมาแล้ว
อันนั้นคือเขาผสมมาให้ใช่ไหมอันนี้คือเขาแยกจานแบบผู้ดีมาให้
ใช่ ใช่ใช่ไง
เขารู้ว่านาตาเลียมาพอนาตาเลียได้มาปุ๊บสิ่งที่นาตาเลียทำคืออะไรคะโกยมันลงไป
ถูกค่ะ เทลงไปค่ะ เรียกว่าไม่ต่างกันค่ะ
เคยกินน้ำเงี้ยวป่ะ
เคยกินแต่ข้าวซอยไม่เคยกิน
อ่ะโอมาเปิดประสบการณ์กันค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะ
ความเก๋ของนางคืออะไร
ขอบคุณครับอ่ะพี่เสร็จก่อน
นางมีนี่
แล้วใช่ไหม
พระบาทชิคเก้น
นี่ก็คือเท้า
ชีนไข่
เออ
ต้องกินยังไง
นะคะ
มีติงด้วย
นะ
ซึ่ง กินไหม
บอกกิ้งค่ะ
กินไหม พระบาทชิคเก้น
ไม่เอาเลยครับเอาเลยครับ
วันนี้ไม่มีเลือดเขาว่าอย่างนี้
มีจ้ะ
ไม่ใช่หมายถึงเลือดข้นๆ
เลือดคน วันนี้เลือด
อ๋อมันก็เลยไม่นี่ใช่ไหมแต่ก็
อือฮึ
มาจะไม่
แต่ว่ารสชาติมันเหมือนเดิม
ไม่รู้สึกนะ
อ่ะโอลองชิมเดี๋ยวฉันชิมนี่ก่อน
มีคนชอบบอกว่านาตาเลียกินอะไรก็ดูอร่อย
อ่า
อื ม
จริงเหรอ
เอาเข้าใจละชิมเลย
ชิมเลยเหรอ
เข้าใจแหละว่าไม่มีเลือดมันก็จะน้ำอาจจะใส่นิดนึงแต่ว่ารสชาติได้
อืม อร่อยอ่ะ
รสชาติยังเหมือนเดิม
เลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยนั่นโอว่าอร่อยอร่อยอย่างไรฮะโอช่วยชมให้น้อยหน่งชื่นใจหน่อยฮะ
ใช่ครับ ผมอธิบายไม่ถูกเลยมันอร่อยครับผมเพิ่งกินครั้งแรกนะเนี่ย
มันกลมกล่อม
น้ำเงี้ยวใช่มันกลมกล่อมมันกลมกล่อม
ไม่เคยคนเราย่อมมีครั้งแรกโอ
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืม
อืม เฮ้ยรสชาติมันกลมกล่อมมาก
โอเคอ่ะ
อืมอร่อยเค็มนำนัวๆนะเฮียเนาะ
ใช่เค็มนัวนัวนำนัวนัว
เค็มนำนัวๆกำลังดีคือบางทีอ่ะ เคยเจอน้ำเงี้ยวบางที่นะเหมือนต้มมะเขือเทศอ่ะซึ่งมันจะเปรี้ยวเออนี่มัน
อืม
อืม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 
ไม่อ่ะอืม
ดิฉันนี่กินหลายก้อนละหลายชิ้นละที่เป็น กระดูกหมู
อืม
สิ่งที่มันเลิศคืออะไร มันเคี้ยวได้ทั้งกระดูกอ่อนเลย ไม่ต้อง
อืม
อืม
มานั่งแบบรอแบบว่ากระดูกมันจะทิ่มฟันทิ่มหงะปากทิ่มเหงือกนี่
เปื่อยเลย
อืม อืม
รส
ติดใจน้ำเงี้ยวแล้วอ่ะ
อ่ะ
ติดใจคนทำนะ
เดี๋ยวก็ทำได้ไหมจ๊ะ
ฮะ
คนทำก็เลิศนะนี่ได้ข่าวว่าคนทำเขาเลิศ
อ่า ยังไงครับ
เขาเล่นกีฬาเก่งผิวดี ออกรายการโทรทัศน์ เป็นเจ้าของกิจการ8-9 สาขา
พวกคนทำก็เลิศ
อ่าโปรไฟล์ดีเลย
นี่
จริงสุด
อืม
อืม
เป็นไงล่ะชงแล้วชงแล้วหนึ่ง
ๆเออ
อ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราขออนุญาต move on ได้ไหมให้เฮีย
เอาเลย
นี่
ขอกินอีกหน่อย
ตำเส้นเล็กหมูยอกุ้งสุกใส่ปลาร้าด้วยน้อยโหน่งแนะนำโอจะไหวไหมเนี่ยมีปลาร้า
อืม ได้ครับกินได้
อ่ะ
ปลาร้าที่นี่ไม่เหม็นไม่ต้องห่วง
อันนี้เป็นปลาร้าที่ต้มสุกถูกไหมคะ
เป็นปลาร้าโรงงาน
เป็นปลาร้าลงอ่ะ
เป็นปลาร้าโรงงานของเราเองด้วย
นี
อ่
อ๋อ
่
ก็ต้องพูดให้จบมีน้ำขวดปลาร้าไหมคะ
า
นี่
เอาไปหยิบมาสิคะมึงหยิบมาสิ
เดี๋ยวแต่พินน้ำเงี้ยวต่อ
ข้างๆอ่ะน้ำปลาร้า
แต่อันนี้ฉลากยังไม่เสร็จเพราะว่า
อ่า อันนี้เป็น demo
นี่ไงครับมา
demo
เป็น demo
แล้วนิชา
ฉลากยังไม่เสร็จ
นี่ค่ะนัวยำตำเลิศนี่เขามีด้วยน้ำปลาร้าเขาอะ
เออ นะฮะ เขาก็คือมีโรงงานของตัวเองในการทำคิดสูตรน้ำปลาร้าของตัวเองซึ่งเป็นสูตรเดียวกันกับที่เราใช้ในการเปิดร้าน
ถูกต้อง ใช่
นี่อ่ะ
ผมยังอยู่ที่น้ำเงี้ยวอยู่นิดนึง
เออโอก็ไม่ไปเฮียก็ไม่ไปค่ะแต่ละหมูยอ
นี่จะบอกว่าการตำเส้นเล็กเนี่ยที่นี่เก๋ต้องใส่อะไรปะใส่ถั่วงอกลวกใส่ผักบุ้งลวก
เฮียบรรยายเส้นเล็กแต่ว่าตอนนี้เฮียก็คือยังโจ้อยู่ที่น้ำเงี้ยวค่ะ
มาค่ะดิฉัน
ใช่
แด็กซ์ให้ดู
แด็กซ์เลยค่ะเฮีย อืม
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 เฮ้ยเธอ
อืม
อร่อยอ่ะ
น้ำมันนัวจริง
อืม
คือปลาร้าชัดไหมชัดนะแต่ไม่ได้เหม็น
อืม อืมใช่
ใช่
แต่มันนัว
ใช่
คำถามเราใช้หมูยอของที่ไหนคะ
อันนี้เป็นหมูยอของโรงงานอันเนี้ยอยากเล่า
เออเล่า
เอาว่ามา
โรงงานเนี้ยมันมี
เล่า
คือตามไปถึงที่โรงงานเลยผลิต
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นโรงงานเป็นหมูยออุบลเป็นคนทำเขาอะเขาตั้งชื่อมาว่าเป็นหมูยออุบล
อืม
อืม
แต่มันไม่ได้ผลิตที่อุบล
อ่ะ
อืม
ผลิตที่กรุงเทพแต่เป็นโรงงาน
อืม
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 เราไปหามาเอง
แล้วมันเป็นสูตรอุบลปะ
ไม่รู้
อืม
แต่มันก็จะมีความพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
อ่ะตักให้โอต่ออยู่ไกลเนาะ
ก็คือเราไม่ใช่แบบว่าไปเดินซื้อ
ขอบคุณครับ
ใช่ตลาด
หมูยอทั่วไปคือเราจะ
อร่อยนะ
ไม่ใช่
ต้องหาว่า
ปกติไม่กินปลาร้า
ถูกต้อง
แหล่ง ต้นทางที่มันผลิตหมูยอคุณภาพมันอยู่ที่ไหนยังไง
อืม ขอบคุณครับ
เออ
ก็จนไปได้อันนี้มา
ใช่
ไม่คุณโอบอกว่าปกติคุณโอไม่กินปลาร้านะแต่ว่านี่คือเลิศโอบอกว่าเลิศ
ใช่ใช่ไม่กินเลย เอออร่อยครับ
อืม
จริง
ตำทะเล
ตำทะเลยังไง
มันคือตำปูปลาร้าแหละแต่ว่าใส่ปูม้ากับใส่กุ้งสุกถ้าเกิดใครกินกุ้งสดก็ได้แต่นี้เราขอกุ้งสุกเนาะ
อืม
อ่ะคุณเฮียไปอ่ะโอ
อืม
ๆขอบคุณครับ
อันดับแรกเลยนะ
มะละกอคือแบบ
กรอบกรุบอันดับแรกเลยเวลาเราจะกินส้มตำอ่ะ
อืม
มันคือน้ำก็ส่วนหนึ่งเครื่องที่ใส่มันก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้ามะละกอมันเลิศอ่ะ
อืม
นะครับ
มันจะทำให้การกินอ่ะได้อรรถรสมากขึ้น
โอ้มะละกอคือ fresh มาก
ฉันว่าเขาต้องมีเทคนิคในการแช่มะละกงมะละกอ
ใด
อันนี้สับมือป่ะฮะมะละกอเห็นไหม
ได้ เท่านั้นด้วย
ๆอืม
ไม่ขูดนะจ๊ะถ้าขูดมันจะเป็นเส้นฝอยแล้วมันจะไม่ได้กรุบกรอบ
อ่ะอย่างนี้
เห็นไหมเรียนมา
อืม ดูดิ
อร่อยอ่ะ
อร่อยจริง
แต่รู้สึกว่าตัวเนี้ย
อร่อยจริง
มันจะเผ็ดกว่าตัวเส้นเล็กป่ะเฮีย หรือว่าเหมือนกัน
ก็
ด้วยความที่เส้นเล็กมันจะอมน้ำเข้าไปข้างในด้วยไงความเผ็ดมันก็เลยจะไม่ชัดเท่าตัวของแต่พริกกับใส่เท่ากันนะ
อืม
อ๋อ
อืม
สิ่งเนี้ยเขาเอาใจโอเห็นโอไม่ชอบกินปลาร้า
ใช่
ตอนนี้เปลี่ยนใจละ
แต่วันนี้เปลี่ยนใจแล้วครับ
ตอนนี้เปลี่ยนใจละ
อันนี้คือยำข้าวโพดหมูยอ
อ่า
กุ้งสุกอ่ะคุณเฮียตักก่อนฮะ
อือหือ
นี่
นี่มันชอบกินตำข้าวโพดมากนี่เป็นยำข้าวโพดเหมือนกัน
หรอ
มันดีอ่ะ
ยำเปรี้ยวหวาน
อืม
feel คล้ายตำไทย
สดชื่นนะ
เออ
สดชื่นมากเลยครับ
แล้วเจอข้าวโพดข้าวโพดก็ดี
มะนาวถึง มาซ้ำแน่เอาจริง
นะฮะเออจริงๆเราควรต้องมาซ้ำ
<laughs> อืม นี่ไม่เกี่ยวรายการนะมากินเอง
นี่ คุณมาซ้ำอ่ะคุณมาเพราะของกินหรือคุณมาเพราะเจ้าของร้านคุณพูด
เจ้าของร้านด้วยของกินด้วย
เออเจ้าของร้านยิ้มแล้วนะ แบบ
<laughs> แต่อร่อยจริงอร่อยจริงครับ
เฮ้ยเขามีใจ
ทุกคนยังไง
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลาบหมูคั่วอุดรว่ะ
อืม
ไม่เคยเจออ่ะเคยเจออ่ะลาบหมูก็ลาบหมูลาบคั่วเหนือลาบคั่วเหนือ
อ่าฮะ
อืม
อันนี้คั่วอุดรเป็นยังไงอ่ะ
คนสอนทำอ่ะอยู่อุดร
อืม
อืม
แต่เขาทำแบบนี้คือการคั่วแบบนี้คือมันจะได้
อ๋อ อืม
texture ของกลิ่นของการไหม้ของ
อ๋
กระเทียมแล้วก็กระทะ
กระทะ
อ่
อ
ด้วย
มันจะไม่ใช่แบบว่า
า
มันจะไม่ใช่เราไปคั่วน้ำปกติอ่ะ
เป็น ไม่ใช่หมูลวกเนาะ
ต้นครับ
ไม่ใช่เอาหมูไปรวนน้ำแล้วมันไม่ได้
เออ
มันจะแห้งขึ้น
กลิ่น
ชิม
เธอ
เป็นไงดีเหรอเฮีย
อืม
รส
หอมอ่ะ
โอ้
อืมมันหอมอ่ะ
อันนี้คือดีแล้วกินแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะเทอะเพราะน้ำมันไม่กระเด็นแต่มันเข้าไปซึมอยู่ใน
อืม
มันมีความเป็นเหมือนหมูรวนแห้ง
เออ
แล้วก็รสไม่จัดจ้านเวอร์ด้วยคือมันกินเพลินมาก
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเลย
อืม
แล้วแต่ส่วนหมูสับอ่ะมันมีความแบบมันกับเนื้อพอดี
อ่า
อร่อยจริง
อ่ะไม่มันเยอะไป
อืม
ไม่แบบแห้งเกินไปด้วยอ่ะ
เราเคยไปวีนด้วยนะ
อันนี้หมูตัวผู้ตัวเมียคะ
เออที่เป็นเราไม่ได้เลือก
น้อยโหน่งของหล่อนดีจริงว่ะไม่พูดเล่น
อืม
อืม
ลาบหมูคั่วอุดรอันเนี้ย signature ของร้านเราก็เอาไปทำมาแล้วในรายการ
หรอ
อืมอร่อยนี่สาม
เออดีดี
ช้อนละ
อร่อย
อร่อยอร่อย
ขออนุญาตมาที่ต้มแซ่บเนาะเห็น
ต้มแซ่บ
น้อยโหน่งขายมาต้มแซ่บน้อยโหน่งดีตัวกระดูกอ่อนเนี่ยมันกรุบไหม
ตัวเดียวกัน
ดูไงเอออยากรู้ไง
เอาดูก่อนอันนี้ใช่ไหม
โอ้หล่น
เออแล้วก็ว่า
ต้องบอกก่อนว่านี่บอกน้อยโหน่งว่าขอเผ็ดน้อยนะเพราะนี่กินเผ็ดไม่เก่ง
อันนี้เผ็ดน้อย
เหมือนกัน
ก็เลยแบบ มันเลยกลมกล่อมอ่ะแต่ใครชอบเผ็ดเยอะก็บอกน้อยโหน่งได้
ความเก๋ของนางคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
นางใส่พริกแห้งคั่วไปด้วยแบบ
เฮ้ยดีว่ะ ไม่พูดเล่นดีจริงๆมาถึง
อืม
ของทอด
ของทอดมาค่ะ
สามชั้นทอดราดซอสน้ำปลา
กินไปไม่ต้องสนจากไขมันพอกตับนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
อืม
ก็จะมาแบบเป็นสามชั้นชิ้นแบบนี้เนาะ
สามชั้นทอดที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะทอดเฉยๆหรือชุบแป้งมา
อืม
อันนี้คือราดซอสน้ำปลา
อันนี้ก็คือมันขลุกขลิกเออแล้วมีซอสน้ำปลาก็ต้องกินกรุบ
อืม แล้วก็ดี
กรุบเคี้ยวง่ายไม่เหนียวบางเจ้าเจอสามชั้นเหนียว
อืม
อืมเกิน
ใช่ครับแล้วหอมน้ำปลาด้วยกินแล้วจำได้ต้องเป็นร้านเนี่ย
นี
อื่
ใช่จริงจริง
ม
อันนี้น้อยโหน่งแนะนำก็คือปีกไก่ทอดราดซอสน้ำปลา ปีกไก่ก็ดีนะ
ไม่แต่ทรงมันดีมากเลยนะ
มันแบบ
อืม
ปีกคือแป้งข้างนอกกรอบแล้วเนื้อข้างในยังฉ่ำ
อืม
อืม
ถ้าเป็นตากล้องนะอยากจะให้น้อยโหน่งเนี่ยเอาซอสน้ำปลาแยกมาอีกหนึ่งถ้วยเพราะตากล้องมันติดหวาน
หรอ จริงหรอหรอ
หวานน้ำแต่ว่า
ไม่เป็นข้าวหวานนะแต่ว่า
หอมน้ำปลาใช่
เขาไม่ได้ราดเยอะ
ซอสน้ำปลาที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
เขาไม่ราดเยอะแต่เดาว่าตากล้องเราอ่ะคาดว่าจะใช้เป็น
ใช่
dipping
อ่ะ
แล้วก็จุ่มแน่ๆ
นะฮะ วิธีการ
อืม
dipping ไม่ยาก ข้าวเหนียวหนึ่งจุ๊บ แล้วจิ้ม
นี
ไง
่ นี่
อ๋อมันมีความแบบ ชุ่มคาราเมลนะคะ
คาราเมลใช่นี่เฮียเนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ยในหมูซอสเดียวหมูใช่
อืม ซอสเดียวกับหมู อ๋อโอเค
แต่ว่าเพียงว่าพอเป็นปีกไก่อ่ะพื้นที่สัมผัสอาจจะเยอะทำให้เรารู้สึกแบบเออชัดเจนกว่า
มันเหมือนกินน้ำปลาหวานเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
ใช่น้ำปลาหวาน
อืม
เนี่ยถ้าเกิดจะถามเฮียว่าให้เลือกหนึ่งอย่างที่ชอบอะเฮียเลือกไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเพราะว่า
จริง เลือกไม่ได้เพราะมันอร่อยหลายอย่าง
เฮ้ยจริงไม่พูดเล่นคือแบบ
อะแต่ถ้าต้องเลือกจริงๆเลยนะยกให้นี่เลย
ลาบคั่วใช่ไหมเออ
ลาบคั่วอุดร
ใช่ลาบอร่อย
คือเราอะกินลาบคั่วเหนือเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วเราไม่ get เพราะ
ด้วย
อืม
ว่ามีใส่มะแขวนด้วยใช่ไหม
ใส่มะแขวนใช่
แล้วเราไม่ get เรารู้สึกว่าไม่ใช่ลาบในอุดมคติ พอเรามาเจอร้านนี้ปุ๊บเห็นมีน้ำเงี้ยวมีลาบคั่วตอนแรกยังคิดเลยว่าเอ๊ะมันคั่วเหนือเปล่าวะแต่สรุปไม่ใช่เป็น
อืม
คั่วอีสาน
คั่วอุดรเพราะคั่วอีสานอุดรปุ๊บคั่วอีสานปุ๊บก็รู้สึกว่าเออโอเค
รสที่ใช่
ที่มันเลิศเพราะอะไรวะ
อืม
love เพราะว่า มันแห้ง
เออ
มันแห้งแต่ รสอ่ะมันครบ
เออ
แล้วถ้าสมมุติว่ากินแบบมุมมามใช่ป่ะ
ใช่
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะกระเด็นเลอะเสื้อ
อีกอย่างนะเฮียรู้สึกว่า
อืม
สิ่งสำคัญที่มันต่างจากลาบคั่วเหนือตรงที่ว่าเวลาเขาคั่วมันมีความเกรียมเกรียมหม้อเกรียมกระทะ
เออมัน จะไม่ไหม้นิดนึงอ่ะ
อืม
อืมใช่ไงซึ่งแบบมันอร่อย
จริง นะฮะ
อืม
คำแรกก็ชัดเลย
ซึ่งเอาจริงป้าคือแบบตอนแรกตอนกินน้ำเงี้ยวอาจจะให้น้ำเงี้ยว
อืม อร่อยอร่อย
พอต้องไปกินตำเส้นเล็กให้ตำเส้นเล็กพอไปกินลาบคั่วให้ลาบคั่วว่ะเฮียนึกออกปะ
อืม
จริง
คือมันมูฟไปเรื่อยๆอ่ะ
อันนี้จริงอันนี้จริง
เฮ้ยแบบดีมากเลยอ่ะ
ในขณะที่เรานั่งอยู่
อืม ลูกค้าเริ่มมาแล้วจ้ะ
ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะคะ
อืม
ลูกค้าเริ่มมาน้อยโหน่งก็เลยต้องแบบไปรับลูกค้านะตอนนี้
อืม อ่า
อืม
อืม น้อยโหน่งเป็นตำต่อปะเนี่ย
นี่ครบทุกเมนูแล้วใช่ไหมครับก็คือ
ครบแล้ว
นี่เราจอยได้แล้วใช่ไหม
จอดเลยค่ะแล้วก็ทีนี้ก็คือ
โอ้
ไม่ตอนแรกก็เรียกน้อยโหน่ง มาฝากร้านหน้ากล้องหน่อยสิคะลูกค้าเริ่มเข้าต้องรีบเรียกน้อยโหน่งมาฝากร้านก่อนมาฝากร้านนะโน
ใช่
ก็สำหรับใครที่ผ่านมาดอนเมืองนะครับ ผ่านแวะเข้ามาในซอยสำนักงานเขตดอนเมืองสักประมาณ
อืม
กี่เมตรสักอย่าง
กิโล <laughs> กิโลหนึ่งเนาะ
เออ
ตอนนี้ทางมันอาจจะยากนิดนึงแต่ในอนาคตรับรองว่าทางดีแน่นอนก็อยากฝากร้านเล็กๆของเรามีแค่4โต๊ะเอง
อืม
แต่ว่า
อืม
อบอุ่นอยู่กันแบบครอบครัวเนาะพี่ไบอันเนาะ
โน่
อยู่กันแบบครอบครัวเนาะ
ครับ
<laughs> ก็ ของกินอร่อยแน่นอนมันเป็นพื้นฐานของเราอยู่แล้ว
อือหือ
แล้วก็เรามอบเขาเรียกว่าอะไรดีใส่ความใส่ใจให้กับทุกคนด้วย
อืม
เฮ้ยอร่อย
ก็ฝากร้านเล็กๆ
อืม
นัวยำตำเลิศสาขา9ดอนเมืองไว้ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะเข้ามาปากซอยอะไรนะ
ซอยสำนักงานเขตดอนเมือง
ซอยสำนักงานเขตดอนเมือง
ซอยสำนักงานเขตดอนเมืองเข้ามา
สร้างอากาศอุทิศ
เรื่อยๆนะคะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทนะคะในขณะที่คุณมาเนี่ยคุณก็โอเคถ้าเอารถมาก็เข้าไปจอดในปั๊มปตทแล้วก็ซื้อของนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เรื่อยๆโอเค
อ่าใช่
ก็ข้าม มากินที่ฝั่งนี้นะคะ
ตอนนี้เขาซ่อมถนนอยู่ คุณสามารถเข้ามาปุ๊บ พอเจอทางตัดซ่อมถนนปุ๊บ ให้เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าอีกซอยหนึ่งแล้วมาตามแบบแล้วเดี๋ยวมันจะโผล่มาตรงนี้
อ้อมๆกันมาก่อน
ใช่อ้อมๆนิดนึงนะคะ
แต่รับรองว่า อร่อยเธอ
นี่
อร่อยจริง
อร่อยจริงไม่จริงไม่รู้เฮียไม่หยุดเลยอ่ะ
อืม
เฮียระหว่างที่ฉันกับโอพยายามรีวิวเฮียคือยังจมอยู่กับแต่ละอย่างนี่น้ำเงี้ยวไปแล้วนะของเฮียนะ
หมดแล้ว
อืม
เออ
เพิ่มได้นะ
เดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวก่อนสิเป็นไงฮะฝีมือว่าที่ลูกสะใภ้เป็นไงครับผลิตปัจจุบันดีไหมฮะ
ขอบคุณครับ
ก็เดียนคิดว่านะคะก็ถือว่าครบเครื่องนะคะ
อืม
ใช่
ก็น่าจะเป็นกิ่งทองใบหยก
เออ เออ
แต่อย่างไรก็ดีใน
เออ
เออ
ฐานะที่เขาเป็นเจ้าของร้านนะคะ
ค่ะ
ก็ทำอาหารให้ทุกคนกินเราก็อยากจะทราบว่าถ้าเขาชิมฝีมือตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเป็นเดียนกับอาจารย์นะคะให้ชิมก็คงจะง่ายไปนะคะต้องลองให้น้องโอนะคะลองเอาลาบคั่วให้เจ้าของร้านชิมนะคะ
เออ โอ้โห ตักเลยจ้ะ
ว่าเป็นยังไง
มีช้อนไหมครับ
เชิญเจ้าบ่าวป้อนก่อนลำดับที่หนึ่ง
ยกน้ำชามียกน้ำชา
อันนี้เป็นพิธียกน้ำปลาร้า
อุ้ยอร่อยมาก
ยัง
ปลอมเหมือนกันนะคะ
ไม่ปลอมเหมือนกันปลอมปลอมจริงๆค่ะ
เขากินแล้วเขาปากสั่นทำไมวะ
ตื่นเต้น
เนี่ยถูกต้อง
อร่อยไหม ถูกต้องเพื่
ถูกต้องที่สุดคือ
อเป็นการทำให้รู้สึกว่ามันใช่ก็ต้องป้อนกลับ
ป้อนกลับ
ตอนกลับหรอโอเค
ด้วยค่ะ นะคะ
นี่ moment ค่ะ moment
นี่นะคะ
moment หรอ
ตักหมูนะคะอย่าตักหอมใหญ่หอมแดง
หอมแขกนะ
อืมสาธุ
ขอบคุณครับ
อร่อยมะ
อร่อยอร่อย
อร่อยถูกต้องมาก
และนี่คือรายการความสุขเล็กๆของกระเทย
อ่ะกลับมาสู่รายการหลัก Eat Around with Bryan แล้วอ่ะเป็นทางการขอบคุณเฮียนาตาเลียเพแคมนะครับขอบคุณโอนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
น้อยโหน่งด้วยนะครับสำหรับร้านนัวยำตำเลิศสาขา9ดอนเมืองสาขา8อยู่เชียงรายสาขา1 ถึง 7ไม่ม
ไม่มี
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตฝากวาร์ปเลยก่อนนะอ่ะฝากวาร์ปเฮียนาเลียก่อนตรงนี้ปึ้ง
นะคะ
น้อยโหน่งปึ้งและของโอปึ้งนะฮะฝากวาร์ปไปติดตามกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอฝาก Eat Around with Bryan ทุกช่องทางนะจ๊ะ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok จ้ะ EP หน้า Brian จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝากติดตามกันด้วยนี้ Brian เฮียนาตาเลียน้อยโหน่งและโอรวมถึงตากล้องหลังกล้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครั
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
บ
กินก่อน
ครับ
อร่อย